ยังอยู่ห้อง F อยู่ไหมครับ เพิ่งดูจบไปเมื่อวาน ดูอะไรอะ The Underclass เหรอ <gasps> อยากรับปริญญาแล้วอะ อยากรับปีนี้เลยได้ไหม ทำไมเราต้องรอปีหน้า วิคอกี้ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาทำสีหน้าตามอีโมจิที่ทุกคนส่งนะคะ มีคนส่งอีโมจิแบบ ทำไม่ได้ อันนี้ยากมากเลย ยากอะเราทำแล้วมันไม่น่ารักอะ โอ้ยน้องแมว แมวแถบทะเล ขอบคุณนะคะ <laughs> นี่เดี๋ยวมีคนส่ง <laughs> นี่ นี่นี่คือมันต้องยกขยกคิ้วเหรอมันเรียกขยกคิ้วอะ ยักคิ้วขึ้นไป ยากอยู่นะอันเนี้ย ยากอะ <laughs> มีอีโมจิแบบยิ้มมุมปาก ยากว่ะทำหน้าตามอีโมจิเนี่ย <laughs> ชอบคอมเมนต์นี้จัง พี่คิดว่าน้องน่ารักนะ แล้วก็สวยด้วย ขอบคุณค่ะ <gasps> มีคนให้ทำอีโมจิแบบ ตกใจ โอ้ยไม่มีแว่นอ่ะ พอแล้ว <laughs> รู้สึกว่า มันยากเกินไปโจทย์นี้กับการทำอีโมจิ เฮ้ยส่งเป็ดมาด้วยน่ารัก เราเกิดวันเดือนปีเดียวกันจริงเหรอ เฮ้ยหายากอันเนี่ย คนที่จะเกิดวันเดือนปีเกิดเดียวกัน พี่หน้าเหมือนพี่ฟอนต์บีเอ็นเคเลย <laughs> เฮ้ยหวีอันนี้ใช้ดีมาก ใช่ใช้ดีมาก คือตอนแรกก็ไม่รู้สึกว่าแบบจะใช้ดีขนาดนี้ แต่ว่ามันทำให้ผมเราเนี่ย สามารถดูกลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งหนึ่ง กินข้าวยังคะ กินแล้วค่ะ อิ่มมาก รู้สึกว่ามันอิ่มจนครั้งหนึ่ง กินข้าวยังคะ กินแล้วค่ะ อิ่มมาก รู้สึกว่ามันอิ่มจนครั้งหนึ่ง กินข้าวยังคะ กินแล้วค่ะ อิ่มมาก รู้สึกว่ามันอิ่มจนมัน แกโทรหาป๊ากลับเลย อ๋อ วันนี้เห็นในทวิต แบมเธอเมาอะไรฉัน เธออยู่ไหน รายงานตัวใน TikTok ด่วน ลืมเมื่อกี้แบมมาคอมเมนต์ใน ไอ จี อยู่ ตอนไลฟ์ ฉันเห็นว่าเธอเมาอะไรฉัน ในรายการ <laughs> เธอพูดอะไรถึงฉัน ฉันเห็นนะ วันนี้สีลิปสวย เฮ้ย มีแต่คนชมว่ะ เอ๊ะ หรือว่าคนเดิม วันนี้สีลิปสวย เฮ้ย มีแต่คนชมว่ะ เอ๊ะ หรือว่าคนเดิม เข้าได้นะคะ ลูกค้าลิปสติก พร้อมทุกเฉดสี อ๋อ อุ๊ย ขอบคุณนะคะ สติกเกอร์ ทุกอัน ไม่จริง เราเรียบร้อย เราเรียบร้อยหมด <laughs> คุณจะเชื่อใครระหว่างแบมกับฟอน <laughs> วันนี้เราจะใส่ประจำประจำแหละ รู้สึกว่ามันดู ดูเต็มดี <laughs> หรือว่าปาเข้าห้องไม่ได้ กำลังคิดอยู่ว่า แน่นอน เพราะว่าปาโทรมาทีๆเลย ต้องเข้าห้องไม่ได้แน่ๆ เดา ง่วง บ่นว่าง่วงอีกละ <laughs> เดี๋ยวจะมาแบบเดียวแล้วก็จะปิ้วแล้ว <laughs> โห ใครส่งกุหลาบให้เนี่ย ขอบคุณนะคะ ว้าว เราอยากโชว์ว่าห้องนี้มันเลิศ เดี๋ยวเราจะพาไปแบบ รูมทัวร์สั้นๆ บอกเลยว่าเตรียมใจไว้ให้ดี เพราะว่าสั้นจริงๆ อยากเจอยะอยากเจอเหมือนกัน อยากเจออะ คือเราอยากพาไป room tour นะ แต่ว่าเราขี้เกียจเดิน เรานั่งอยู่ใน อุ้ย ขอบคุณสำหรับหนวดกับหมวกนะคะ เรานั่งอยู่ในจุดที่มันแบบลงล็อกแล้วอะ เราเลยแบบแอบมีความขี้เกียจเดินนิดนึง พี่แสดงเรื่องห้องนี้ไม่มีหวยหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะ เฮ้ย คนดูเยอะอยู่นะเนี่ย เออ หรือว่าเรา เรากลับกล้องแทนก็ได้นะ ไม่เป็นไรหรอก เดินไปเดี๋ยว มาค่ะ วันนี้เราจะพามา room tour สั้นๆ ที่แปลว่าสั้นจริงๆ กระโปรงก็ยาวจะสะดุดไหมเนี่ย มาค่ะ เอ่อ พร้อมไหม สาม สอง หนึ่ง ว้าว ใช่แล้ว มันมีสระน้ำในห้องเลย ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าสระที่มันอุ่นนะคะ อืม มันจะอุ่นๆ มันจะไม่ได้แบบเป็นสระที่เย็น แล้วมันก็จะปรับอุณหภูมิน้ำตามอุณหภูมิแอร์ คือถ้าสมมติว่าเรายิ่งปรับแอร์ อืม เย็นอะไรอย่างนี้น้ำมันก็จะยิ่งอุ่นแหละมั้ง เฮ้ย มันว้าวมาก มันว้าวมากจริงๆก็ แต่ว่าแบบวันนี้ลงไปเล่นแป๊บเดียวเองเดี๋ยวกลับว่า วันนี้มันเหนื่อยอ่ะ ก็เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแบบเล่นให้หนำใจเลย มีทีวีด้วย และนี่ก็คือเราเอง <laughs> เย้ ว้าว เออ มัน มันดีอ่ะ มันเลิศ มันเลิศอยู่ เย้ ห้าห้าห้า สวยงามมาก นั่นแหละค่ะ คือถ้าไม่ติดเนี่ย จะลงไปจุ่มขาแหละ <laughs> แต่ว่าชีวันนี้คือกระโปรงมากๆ จริงๆก็จุ่มได้อยู่นะ แอบจุ่ม <laughs> สักพักตกไปทั้งโทรศัพท์ ไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ย พอแล้ว จุ่มจริงๆ <laughs> มันมีแบบ เขาเรียกอะไรเป็นจากุซซี่ด้วยอยู่ตรงนี้ นี่ แถมแช่มีเป็นจากุซซี่ด้วย อุ๊ย <laughs> ตกใจนึกว่าเมื่อกี้จะแบบสะดุดล้มแล้ว เอ้ย แสงมันสวยกว่านั้นเนี่ย เย้ เรากลับไปมุมเดิมดีกว่า เออแสงที่นี่มันสวยอะชอบอะ เฮ้ยมันฟินนะเนี่ยเฮ้ยเรายืนไลฟ์ตรงนี้ ไม่ค่ะมากับครอบครัวครับ เย้ น้ำอุ่นค่ะ ไม่น้ำเย็น เออมันเหมือนพูลวิลล่า แต่ว่ามันก็คือ เออมันเก๋ดีเหมือนกัน เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีแบบโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำอยู่ในห้อง อย่าเรียกว่าสระมันก็มันก็ feel สระอะเออแต่ว่ามันเป็นสระน้ำอุ่น ฮึบกำลังคิดอยู่ว่า กว่าจะมานั่งตรงนี้ได้แอบเหนื่อย ว้า เฮ้ยแต่แสงตรงเมื่อกี้ดีกว่านะเนี่ย พูดถึง อุ้ยมีเสียงด้วย อ๋อทำเป้าหมายของขวัญสำเร็จ ใช่ค่ะ มันเป็นโรงแรม มันคือโรงแรม เอ๊ะขอบคุณครับ มีคนบอกว่าเราไปทุกแพลตฟอร์ม อืม เดี๋ยวอีกสักพัก จะไปแล้ว ป้ามาเหรอ ป้าปะเฮ้ยหรือน้องเหรอ หนูไลฟ์อยู่นะ เออไม่มีใครให้ค่ะสักเอ้ยหนูไลฟ์อยู่นะ เออ หนู เอ้ยหนูอะไรวะ ไม่มีใครให้ค่ะ อันนี้ทำเอง คือแม่หลับอยู่ไม่รู้ว่าแม่ อืม เอ่อร้านไหนทำให้คะ ร้านที่บ้านค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะไปดีกว่า เพราะว่า เดี๋ยวน้องก็จะอ่านหนังสือนะคะ เพราะว่า <laughs> น้องมาเหมือนมาเปลี่ยนที่นอนในการอ่านหนังสือ เออพักผ่อน <laughs> ไม่มีอะไรมาไลฟ์แค่เหมือนแบบว่า ให้ทุกคนหายคิดถึงเฉยๆ เพราะว่าตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วเคยพูดว่าจะไลฟ์ที่เชียงใหม่แล้วก็ไม่ได้ไลฟ์อะไรอย่างงี้ เออ เพราะว่ามันยุ่งด้วยแหละ แล้วตอนนั้นสัญญาณบนดอยไม่ค่อยดี ก็เลยกะว่าโอเค มาพัทยาแหละ เราจะมาไลฟ์นอกสถานที่บ้างจะได้ไม่เบื่อ <laughs> บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญ